I haven't seen you for a while. How long since the time we met?
อย่างนี้เขาเรียกว่า behind the scene และ behind the stage จริง ๆ เลยนะครับ Jenny Rocket นี่คือศิลปินกลุ่มแรกที่มาร่วมกัน entertain ในค่ำคืนนี้นะครับ กับ Converse Fall สองพันสิบสี่ นั่นเองนะฮะ
So would you please, don't you run away from me? Oh baby, if you disappear, I'll be drying up my tears, 'cause you are the only one for me.
คุณตุลครับ
ครับ
ยังไงฮะ
คุณมาร์กอะครับ คุณมาร์ค
แจ็คเก็ตคุณมาร์กนะครับ ยังไงฮะ
มาร์คเท่มากครับ แต่งตัวเป็นสไตล์เอ่อขน fur
ตุลมาวันนี้คือเป็นแฟนของ Converse ด้วยแล้วก็เป็นดีเจด้วยถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ Converse เนี่ยก็จริงๆ ผมว่าคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยก็จะชอบ Converse เพราะว่ามันใส่แล้วคล่องตัว
เออ
ใส่ไปไหนมาไหนได้ ใส่เล่นคอนเสิร์ตได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยอ่า
มีกี่คู่ทั้งหมด
น่าจะมีห้าคู่ มีสีสีดำสีชมพู สีขาว แล้วก็มีแบบแบบหนังกลับ
โอ้แบบหนังกลับด้วย
อ่าฮะ ใช่แล้วรวมคู่นี้เพิ่งได้วันนี้ก็เป็นห้าคู่พอดีแล้วครับ
เฮ้ยคู่นี้สวยอ่ะ
คู่นี้เป็นเอ่อยางครับเอาไว้เอาเอาไว้ลุยน้ำครับ
เออเออเออ คิดว่าในสามในสามกลุ่มเนี่ยตัวไหนจะขายดีสุด
ถ้าตอนนี้เป็นหน้าฝนก็น่าจะเป็นตัวตัวตัวยางนะ
เนาะ ไม่แต่ผมว่าเพราะคุณใส่ด้วยเลยดูขึ้นน่ะ
เออมันใช้ใช้ประโยชน์ได้ด้วยครับ นอกจากเป็นแฟชั่นด้วยก็ใช้ประโยชน์ได้ช่วงนี้
เออ อืมวันนี้คุณมาฐานะของ guest ด้วยแล้วก็เป็นดีเจด้วย
ครับผม
หนึ่งในน้อยครั้งที่คือแนวเพลงเราชอบคนละอย่างกันแต่จะบอกว่าวันนี้คุณคุณเปิดเพลงได้โดนใจผมมาก
ครับ ขอขอบคุณมากครับ
คุณเลือก selection เพลงจากไหนครับและทำไมถึงเลือกเอากลุ่มนี้ซึ่งผมไม่ค่อยได้ยินคุณเปิดสไตล์นี้นะ
ก็จริงๆ เพลงเป็นวันนี้ตอนเซตแรกจะเป็นพวก old school hip hop
นี่แหละผมชอบ
ก็เป็นเพลงที่ฟังสมัยมัธยมสมัยมหาลัยอะครับ
คือมันบ่งบอกอะไรถึงความเป็น Converse อะ
มันเป็น street
เออ
อ่าใช่ครับ เสร็จแล้วเซตหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะมีต่ออีกเซตหนึ่งตอนดึกๆครับ
และเซตต่อไปนี่จะเป็นแนวแนวไหน
ก็อาจจะเป็นฮิปฮอปด้วยผสมกับร็อกด้วยครับ
นี่นั่นแหละสไตล์เขาเลยนะครับสุดท้ายนี่ไหนๆคุณก็เป็นหนึ่งในแฟนของ Converse แล้วได้ใส่ตัวใหม่ล่าสุดอยากจะบอกอะไรกับแฟน
ครับ
Converse ทั้งประเทศครับ
ก็วันนี้แฟนๆ Converse ที่ไม่ได้มาปาร์ตี้ในวันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจผมว่าเดี๋ยว Converse ก็จัดปาร์ตี้อีกเรื่อยๆแน่นอน แล้วก็มาเจอกันในปาร์ตี้ Converse แล้วก็ถ้าอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับลองไปดูที่ช็อปเพราะว่าของ Converse นี่สวยใส่ง่ายใส่ได้ทุกกาลเทศะครับ
สำหรับผมเองขาวดำเหลืองแดงควรจะซื้อคู่ไหนวันนี้
ซื้อผมว่าซื้อสีแดงเลยนะครับ
เหรอ
รุ่นรุ่น rubber ใส่แล้วจี๊ดจี๊ดแน่นอนครับผม
แจ๊สสุดเลย อ่ะโอเคงั้นครั้งต่อไปผมตะลุยปาร์ตี้ผมจะใส่เจ้าแดง Converse นี้มาให้ดูขอบคุณมากครับคุณครับ
Summer has gone away. Is there a chance to make you stay? 'Cause I don't want to be
คือถ้าถามว่าจะให้วาดภาพผู้ชายที่ใส่ Converse แล้วอินแล้วเท่ที่สุดน่ะ ผมว่าต้องเป็นคุณละกัน
โอ้เหรอครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีเค
นี่คือแกนจาก The Jukks นั่นเองนะครับสวัสดีครับ ปกติเป็นสาวกชอบ Converse อยู่แล้วป่ะ
กล้าพูดเลยว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่เหมาะกับการเล่นคอนเสิร์ตร็อกที่สุดเท่ากับ Converse ครับ
เออ แทบจะแบบ
แล้วก็ต้องเป็น Chuck Taylor ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของศิลปินส่วนใหญ่จะใส่ Converse ทั้งนั้นเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งมีความคล่องตัวสูงครับแล้วก็คือ
เออ
Chuck Taylor เนี่ยเป็นหุ้มข้อ
ครับ
ขึ้นมา ซึ่งการหุ้มข้อเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกระชับ คือจริงๆรองเท้าหุ้มข้อก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แต่ว่าแต่ถ้าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะขาดความคล่องตัว คือบางทีน้ำหนักอาจจะเยอะ แต่เนี้ยคือลงตัวทุกอย่างฮะ
อ่า
ทั้งแบบว่าเรียบง่าย น้ำหนักพอดี แล้วก็ช่วยแบบกระชับข้อ เพราะว่าพอเวลาเราออกเราเล่นคอนเสิร์ตเราต้อง perform เยอะใช่ไหมครับ เราต้องวิ่งต้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะที่สุดแล้วครับ แล้วก็
เฮ้ย
อีกอย่างที่สำคัญมากคือการเหยียบเอฟเฟกต์ครับสำหรับคนที่เล่นกีตาร์ไปด้วยจะเข้าใจมากเอฟเฟกต์กีตาร์คือเป็นตัว pedal ที่เหยียบอยู่ตรงพื้น
อ่าอ่าที่เขาจะเล่นเล่นอยู่แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบทำไมอะครับ
ใช่ครับ ซึ่งปุ่มของเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ยหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวนะฮะหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยจะเป็นปุ่มเล็ก ๆ ครับ ก็คือปุ่มไซส์ประมาณนิ้วโป้ง
อ่า ครับ
ซึ่งถ้าเป็นรองเท้ายี่ห้ออื่น บางยี่ห้อ ตัวดอกรองเท้าเนี่ยมันจะลึกครับ พอเหยียบแล้วไม่โดนครับ แต่ Converse ยังไงก็โดนครับ
เอาซวยอีก อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดที่แบบว่า ถ้าสังเกตเวลาผมเล่นคอนเสิร์ตผมจะไม่ใส่อย่างอื่นเลย ผมจะใส่ Converse เท่านั้น
นี่มันเป็น
สุดยอด
คุณเป็นคนที่ให้ความรู้มากที่สุดตั้งแต่ผมสัมภาษณ์มา
<laughs> ครับ
ไม่ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่า อ๋อ มันมีมันมีมันมีผลพลอยได้ขนาด
มีผลครับ มีผลสูงมากครับ
ยังมีเด็กรุ่นใหม่ที่ชอบ The Jukks ชอบอะไรที่แนวขนาดนี้ แต่ยังไม่คุ้นเคยกับ Converse อยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ถ้าใครติดตามเพลงของพวกผม ผมมองว่า Converse คือดนตรีร็อก คือดนตรีพังก์คือดนตรี alternative ครับ คือดนตรีเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีเรื่องของแฟชั่นอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Converse ครับ คือนอกจากบทเพลงความสนุกสนานของเพลงในลักษณะเหล่านี้ซึ่งก็เป็นลักษณะที่วง The Jukks ทำอยู่อะไรเงี้ยฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นอกจากความสนุกสนานของบทเพลง ผู้คนเสียงโห่ร้องเสียงตะโกนร้อง Converse ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้
สุดยอดมาก ผมว่านะ Converse เอาเขาเป็นพรีเซนเตอร์เมืองไทยเถอะคือผมแค่อยากจะรู้ว่า คือใส่ Converse เข้าใจ อ่ะเล่าให้ฟังถึงที่มา
Converse ค่ะ Converse ค่ะ
เล่าที่มาของแจ็คเก็ตนี่หน่อยครับ คือตอนนี้คุณเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในงานนี้
ก็หนาวอ่ะ ฝนตกด้วย
ฝนตกและหนาวครับ
หนาว ทั้งตัวเนี้ย วันเนี้ยรองเท้าแพงสุด คือจริง ๆ แล้วอะเอาเอารองเท้าเนี้ยเป็นโจทย์ก่อน
Converse อ่านี่ Converse อ่าใช่
Converse อันนี้มันเป็น Converse รุ่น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 พิเศษ มันจะ collaboration กับเอ่อ Chrome Hearts
อ๋อเหรอ
อ่า มันก็จะแบบ มันก็จะมีอ่า
อ่ะโอเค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 เห็นละ
มันก็จะมีเป็นเหล็กๆมันก็จะมีเป็น Chrome Hearts ตรงนี้อ่า
เห็นละเห็นละโอเค
คือปกติเราชอบแต่งตัวอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากเป็นแบบ casual look ไม่อยากเสื้อยืด ก็เลยอา fur เลยหรือกัน
เขาจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เด่นสุดในงานแล้วยินดีด้วยร้อนไหมถามจริง
ร้อน
<laughs> ขอบคุณครับ คือถ้าเกิดมองสามสาวเนี่ยตอนแรกผมก็บอกว่าเฮ้ยมาร่วมงานหรือเปล่าเออดูแนวดีแต่เพิ่งรู้ว่าพอขึ้นเวทีสุดยอดมากแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปั้นค่ะ
ปั้นครับ
ชื่อพักค่ะ
ชื่อโมค่ะ
และกลุ่มเราชื่อว่ากลุ่ม
Jelly Rocket ค่ะ
Jelly Rocket แต่ละคนทำหน้าที่อะไรครับ
ร้องเพลงค่ะ
เล่นคีย์บอร์ดค่ะ
เล่นกีตาร์ค่ะ
พูดถึงชื่อก่อนเจเจลลี่ Rocket เจลลี่ที่แบบยุยยุยยุยนะมันมันเป็นยังไงจ๊ะ
มันมาจากพักชอบกินไอติมที่เป็นเยลลี่
เจลลี่อ่ะ
ใช่ ก็เลยเอามาตั้งชื่อวงแล้วกัน
ก็เลยเอามาตั้ง
แล้ว Rocket อ่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะเหมือนกันไหม
นั่นแหละมันคือแบบ
ไอติมมันคือ Rocket Jelly
Jelly Rocket
จรวดเจลลี่ค่ะ
โอ้ย Jelly Rocket เอ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะแนวเพลงเป็นยังไงครับ
เป็น electronic rock ค่ะ
อืม
แต่เราก็อาจจะมีกลิ่น dream pop dream pop electronic rock ประมาณนี้
หน้าตา character ได้อยู่แล้วนะอ้าวหนึ่งคำถามแล้วกันว่าวันนี้คุณใส่ Converse ด้วยกันทั้งหมดปกติเนี่ยใครในสามคนชอบ Converse อยู่แล้วบ้าง
โม
ชอบใส่เหรอเพราะว่า
มันสะดวกอะค่ะเวลาจะไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวรองเท้าเลอะ
อืม บอกแล้วนะครับว่าศิลปินรุ่นใหม่นี่ไม่ธรรมดามี collaboration กับ Converse แบรนด์ชื่อดังมากในโลกนี้ด้วยยินดีด้วยกับ Jelly Rocket ขอบคุณมากครับ ถ้าพูดถึงเรื่องรองเท้าคือตอนนี้เราสัมภาษณ์เรื่อง Converse มาเยอะแล้ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรองเท้าผ้าใบ sneaker kicks หรือว่า kicks wear หรือ sneaker wear ทั้งหลายเนี่ย ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ street ผู้ชายคนนี้จะถือว่าผมขออนุญาตนะ ถือว่าเป็น body slam ของรองเท้าก็ได้ เพราะคุณคือสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขียนรีวิวเองก็ตาม เป็นคนที่ซื้อที่สะสมเองก็ตาม คุณจี๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่พูดถึง Converse นะ
อ่าฮะ
ผมพูดถึงว่าความรักในรองเท้าของคุณก่อน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใส่ซื้อและสะสมรองเท้าที่หายากมากๆทั่วโลก
ครับ
ตอนนี้ที่บ้านตัวเองมีกี่คู่
เมื่อก่อนมีประมาณประมาณห้าร้อยกว่าครับเดี๋ยวนี้ผมก็ผมคิดว่าผมใส่รองเท้าได้ไม่ซ้ำทุกวันประมาณหนึ่งปี
แล้วแต่คือแต่ละคู่นี่ไม่ใช่แบบหมูไก่กาเลยใช่ไหมแต่ละคู่นี่คือต้อง
อ่า ก็หนึ่งคือความชอบส่วนตัวด้วยครับสองคืออ่าจะเลือกเก็บเฉพาะคู่ที่หนึ่งคือมีคนให้มาแล้วก็คู่ที่มันมีคุณค่าในจิตใจ
เหรอ
ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
เอาเอาเอาแบบคุณค่าในใจก่อน มันต้องเป็นยังไงถึงจะมาอยู่ในบ้านของจี๊ดได้
เอ่อผมว่าคงเป็นรองเท้าพวกที่เขาเรียกว่าเอ่อ ทั้งเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่า original ก็คือแบบผลิตมาแบบยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อ๋อ โอเค
หรือพวกที่เป็นเรโทรที่สมัยเด็กเมื่อก่อนเรามีเราใส่จนพังแล้วเขาก็เอ่อกลับมาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะผมก็จะซื้อพวกนั้นเก็บเพราะว่ามันเหมือนกับว่าผมโตมากับรองเท้าแล้วก็รองเท้าพวกเนี้ยคือรองเท้าที่เอ่อ ผมเคยใส่มาก่อนผมก็อยากจะซื้อเพื่อจะมาเขาเรียกว่าอะไรฮะ
เออ อ๋อเหรอ
ดึงความทรงจำในวัยเด็กอะไรเงี้ย
จริงเหรอคนนี้เป็นคนที่รักและก็สะสมรองเท้าจริงๆอ่ะถ้างั้นถ้างั้นพูดถึงเรื่องของงาน Converse วันนี้หน่อย
ฮะ
วันนี้เปิดตัวสาม สามรุ่นสามกลุ่มใหม่ใน Fall Fashion
ครับ
คุณชอบกลุ่มไหนมากที่สุด
สำหรับ Converse นอกจาก Chuck Taylor หรือว่า Jack Purcell อะไรเงี้ยคือผมก็ชอบบางอย่างอื่นอย่างอันเนี้ยฮะแบบ Oakland Racer อะไรเงี้ย
นี่คืออะไร
อันนี้คือเอ่อ
นี่ Converse เหรอ
Converse ฮะ Oakland Racer แต่เป็นโทษนะฮะ
จริง ดิ เอาเลย
มันจะเป็นตัวที่ทำกับแบรนด์อิตาลีชื่อ Missoni อะฮะใช้ผ้าของแบรนด์อิตาลีที่ชื่อ Missoni อะไรเงี้ย
โอ้โห
ฉะนั้นมันก็เลยจะจะ
เห็นไหม ผมอยากใช้ชาวตะลุยปาร์ตี้ถ้าคุณไม่รู้จักคนนี้แล้วคุณคุณรักเรื่องการสะสมรองเท้าคุณต้องรู้จักเขาไว้ อยากจะบอกอะไรกับคนที่รัก Converse ทั่วประเทศบ้าง
ผมว่า Converse ไม่ใช่แค่รองเท้าครับ มันคือไอคอน เพราะอย่างอย่างอย่างที่บอก Converse มันมีมาเป็นร้อยปีแล้วฮะ แล้วก็แล้วมันเป็นแบบ legend เป็นตำนานอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันคือมันคือความคลาสสิก มันคือไอคอน มันคือความคลาสสิกเหมือนยีนส์นะฮะ
อืม อืม
มาสมมติคนที่พูดถึงยีนส์ก็นึกถึงรีวายถูกไหมฮะ เพราะว่ามันคือไอคอนละคือความคลาสสิกแล้วเช่นเดียวกันนะ
ใช่ใช่
Converse ก็คือคือไอคอนละฮะ Chuck Taylor อะไรเงี้ย Jack Purcell อะไรเงี้ยฮะ
โอเค ขอบคุณจีนมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณ X ได้บอกแล้วว่า สอง ใน เจ็ด วงที่เขานำมา entertain ในค่ำคืนนี้คือ สอง ใน เจ็ด วงที่เขารู้สึกว่าสุดยอดสำหรับศิลปินหน้าใหม่ และก็มี potential สูงมาก อีกหนึ่งวงก็คือวงนัวนั่นเอง สวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อจาครับเล่นเบสเดอะนัวครับ
ชื่อบีมครับ เล่นกลองชุดครับ
ชมพู่ค่ะร้องนำค่ะ
ปอมครับเล่นกีตาร์ครับ โบนัสกีตาร์ครับ
ทำไมวงนี้นั้นหน้าตาทุกคนเลยวะเนี่ย หน้าตาดีกันหมดเลย ความรู้สึกที่ทั้ง ห้า คนศิลปินวงนัวได้มาปรากฏตัวได้มาโชว์ความสามารถให้กับกลุ่มคนใหญ่มากเลยนะครับ ในงาน Converse ในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ปกปกติเล่นเล่นกับคนเยอะขนาดนี้ไหม
ก็ไม่บ่อยเนาะ
ไม่ไม่บ่อย
อันนี้แบบว่าพี่ๆสื่อเยอะด้วยครับ ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษนิดนึง
อยากจะบอกอะไรแฟนๆ ของตะลุยปาร์ตี้เชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันใช่ มันยากมากที่เราจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ มันต้องผ่านอุปสรรคอะไรมามากมาย แล้วก็จะจะบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะที่เห็นอะไรในตัวเราค่ะ
ขอบคุณมากเลยฝากไว้ด้วยกับน้องๆเดอะนัวนะฮะเดอะนัวนะครับ ถ้าสองนัวคือตีหนึ่งครึ่งนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่ทำรายการตะลุยปาร์ตี้มานะครับ จะบอกว่างานอีเวนท์ที่ใหญ่ๆกว่านี้เป็น สิบยี่สิบ เท่าก็ทำมาแล้ว แต่ถ้าพูดถึงความอบอุ่น ความสนุก สิ่งที่คุณสัมผัสได้อะผมว่างาน Converse ที่จัดที่ Soy Sauce Factory ที่เจริญกรุง ยี่สิบสี่ นี้ทำได้ดีมากๆ เป็นหนึ่งใน top สิบที่ผมเคยทำมาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากไว้กับชาว Converse กันแล้วกันนะครับ รุ่นใหม่ๆในปี สองพันสิบสี่ นี้มี สาม กลุ่มด้วยกันแล้วที่คุณจะเลือก หาได้ตามร้าน Converse ทั่วไป ส่วนคราวหน้าเราจะไปตะลุยปาร์ตี้กันที่ไหนไม่ต้องห่วงครับตราบใดที่มีไมค์มี พี เค มีกล้องแล้วก็มีไฟ เราได้ตะลุยกันแน่ๆกับปาร์ตี้มันๆ วันนี้ พี เค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ